สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
อำเภออำเภอเฝ้าไร่
อำเภอเฝ้าไร่
อำเภอเฝ้าไร่ค่ะ
<coughs> ตำบลนาดีอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายค่ะ
เนี่ยค่ะ พี่น้องครับพี่น้องพี่น้องคนไล่หลายพี่น้องมึงเนี่ยมาบางคนมาบางคนออกสอนมาอย่างไม่เขาอย่างมา
<coughs> ไป
พี่น้องคนเยอะมากเลยพี่น้อง
คนเยอะมากเลย
แม่หอดยังไม่แน่เนี่ย
เออนั่น โอ้ยหลาย
พี่น้องค่ะ
อีแม่มาตาไสเนี่ยค่ะ มาตาความโค้งมาบ่ค่ะ หรือว่าไทยเฮาเนี่ยโอ้ ปาด
อย่ามาอย่ามาพี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่ใกล้กันมาใกล้กันพี่ยาก
<coughs> โอ้ย
มาจากบ้านไหนมาจากบ้านไหน
ว่า
บ้านโนนสวรรค์ครับมาจากบ้านโนนสวรรค์ครับพี่น้องค่ะบ้านโนนสวรรค์ฟังฟัง
<laughs>
ทำจะเล่นครับพี่น้องค่ะ ฟังค่ะอุ้ย เอาพี่น้องค่ะขอเสียง FC สาวหน่อยนะคะเนี่ย
ปาด
พี่น้องค่ะเดี๋ยว FC เขาเป็นหมอลำ
มาเบิ่งหมอลำ
คุณอะไรได้พี่น้อง
เออ
ลอยนะ
นี่แหละผู้สิอยู่เตยล่านำเฮาอะ
แม่เตยล้านแม่อยู่เตยล้านเด้อ แม่เห็นพระเอกว่าเพื่อนพระเอกเพื่อนกำลังเอก
<laughs>
พระเอกได้แม่
กะยามนี้ก็สิเป็นอีกผู้หนึ่งแม่
แม่
เออตอนขึ้นเวทีก็สิเป็นอีกผู้หนึ่งแม่เจอหน้าเก่ามันไว้เด้อ เอ้านี่ก็เจอหน้าเราไว้เด้อนี่ขึ้นเวทีแล้วก็สิเป็นอีกผู้หนึ่ง
พ้อกันฉาก
เออ <laughs> อี <coughs> เสียวใช่พี่น้องแม่ <laughs> กับรถ
มาแม่เซลฟี่
เออนั่น อ้าวเซฟฟี่แล้วบัด
มาอีแม่
<laughs>
สอง
มานั่งเบิ่งต่างหากเลยว่ากดดันนี่
เอา อะ
มานั่งตึกต่าง
อีหลีจักหน่อยก็รถออกมาที่นี่ได้ลุกขึ้นวื้ออีกเด้ <laughs>
มานั่งถ่ายตั้งงานขึ้นกดดันเลยเนาะ
กดดันแล้ว ถึงเวลากันได้เล่นคือเก่านั่นล่ะ ภาวนาว่าฝนอย่าตกอีกก็พอ
เออมันขึ้นประตูกับอายไปเลยครับ
<laughs>
ครับ
เออแดนเซอร์ ฮึบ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 
สัมผัส
เอา
อีแม่ล่ะบ่ทั้งบุญเพิ่นมา
มันแล้วไปแล้ว
บ่
เออ
เออ สอดแจ้งบ่
สัมผัสจนเศร้าไปล่ะ
สัมผัสจนเช้าเด้อมื้อนี้เด้อเพิ่นอยู่จนสอดแจ้งละ ไปเฮา
ไปเฮา
ไปเฮาบอกเพิ่นเดี๋ยวต่อ
เพชรนนตุนว้าย
มาได้สิบ่
ฮะ
มาได้สิบ่
ว่า
นาย กินต้มเส้นอยู่ก็ได้ก็ฟังกูตาแต่กูบอกเพิ่นคนใหญ่บ่
<laughs>
เป็นไงวะหันไปต่อ
ออกออกออกมันบอกออกออก <coughs> เอารถลังตั่ว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตุ้มตุ้ม
เอา
บ่ได้ไป
<chuckles> เหยียบสาดเพิ่น สิไปไสเดี๋ยวเพิ่นก็กลับออกไป เพิ่นเอาลังมาส่งให้ซื่อๆนี่แหมย่างเข้าใต้เวทีเนี่ย <chuckles> โอ๊ย ของอีมีนตั่วนี่ป๊าดกะเทยเฒ่าแหม โอ้ โอ้ดังกกบัดหนึ่ง
จำพูดละ
ฮะ
ผมว่าปีนี้เป็นยังเป็นลูกหอบ
<laughs> หอบเสื้อหอบผ้าหอบพะรุงพะรัง
อันนี้เป็นพวก
อุ๊ยอันนี้คือลิกจิกดีแท้นี่อิหยังนี่
อันนี้จะเป็นแนวใส่คอนแทค ใส่คอนแทคใส่กล่องขนตาเวลาถอดไปแล้ว
อ้าวติ โอ๊ยย้านหูมันหลิว่ะ
จะใส่ยา
โอ้
พวกยาพารายาหยัง
พกยาเบาหวาน
วิตามินดีเสริมบำรุงเลือด
<laughs> พกยาเบาหวาน
นี่เท่านี้แหละอันนี้เป็นกองคอนแทคครับ
อิหยังเกาะ
ยาหอยยาบอกว่าเป็น ว่ารักว่ะ
นี่แหล้วเขาเจ้าก็สิเข้านี่แล้ว
แล้วเขามีแต่ว่าคุณพูดว่าได้
ข้างหลังก็บ่มีหม้องอยู่แม่นบ่
มันรอรถนี่ไงมันช้ามันรอรถลำโพงไง จอกับพ่อนี้มาเบื่อ คือไม่เป็นไร
อ๋อรถจอ
ไปนั่งในหัน
นึกว่าแม่นรถอันลัง
ไปนั่งในหันมันบ่มีคนเบิ่งตลอดนะเพราะมันศาลามันเปิดมันศาลาปิด
เอาบ่
นี่เรามาว่า
นั่ง ไป กำลังเล็งค่ะกำลังกดดัน <chuckles> เวทีเลยทีเดียว มันก็สิ มีลมแหน่นะคะเพราะว่ามื้อคืนนั้นฝนตกค่ะพี่น้องนะคะโอ๊ยดมยาแล้ว
เอาสาดไปปูหันไปไปนั่งหม่องขวดน้ำไปหาสาดไปปู
โอ๊ย อันนี้เต้นหยังคะนี่เต้นขนบ่
เฮานี่ล่ะ ไปเฮา มันนั่นมาท่านใด รถบักบอลเข้ามา
เอ้า
ยังบ่ได้
<chuckles> อยู่บ่ยากก็ได้ ถูกใส่มาปูสาด <chuckles> <coughs> จัก เลาให้ปูนี่พะนะ มันมีน้ำบ่นี่ บ่มี แต่อันนั้นน่ะมี ข้างหลังแคบพี่น้องนะคะ ข้างหลังก็จะแคบหน่อย หมอลำกางเต็นท์เดียว เอาผู้ใดว่าผู้ใดเต็นท์หนึ่งเต็นท์อิหยังพู้นซั้น โอ้ พ่อลุงคูเขียว
อ่าเลยครับ
มื้อนี้บ่ถือคูเขียวบ่พ่อลุง
ผู้เขียวซักแล้วตากแล้วมันก็ได้แห้ง้
เอา โอ้ติโอ หวัดดี
มันไม่พุ่นพูดน่ะ
อ๋อ
<laughs> ผู้เขียวผู้บ่าวผู้เขียว
เออ
มันแตกแล้วผู้ใดผู้มันใส่เขาทุบ
โอ้
ทุบทั้งทั้งให้อยู่ทั้งไตว่าเป็นหยังซักผ้าได้
ยังใช้อยู่น่ะ
<laughs> ใส่อยู่
โอ๊ยวี่เข้าป่าซะ
ท่านได้เห็นของใหม่ซื่อๆท่านได้เห็นตลาด
ไปเข้าบนจุดตารางเนาะ
ท่านได้เห็นตลาด
โอ๊ย
เอามันใส่สงสัย
เออ เขามันใส่ถือคุ
ถือดีแท้เขาอีกว่าเออ
ย่างฮ้อนดีหลายเออจัก บ่จักหลับจักนอนหลายกูทุบคุถิ้มกันนะเขาว่า แม
ใครอยู่เขาทุบ่ทั้งเทิงเขาไปทุบทั้งใต้
มั่ว อือๆ
อักอยู่ แจมได้ เต้นเฮานี่บ่ ไปนำกันบ่
จักว่ะ เพิ่นว่าเต็นท์เรานี่ล่ะ แต่ว่าท่ารถ ถบอนมาก่อน รถลำโพง รถลำโพงฝั่ง บ่ทันได้มา
แต่ว่าเขาทางไหนรถลำโพง
จั่งว่า เข้ามานี่แล้วนี่
นี่บ่นี่บ่
แม่นเข้ามานี่
ทางเดียวนี่ล่ะมั้ง
รถถบอนอยู่ฝั่งนี้ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ทันได้ ท่ารถตะบอนมาบัดทีนี้ก็กางเต็นท์อีกอันหนึ่งมั้ง เห็นเขาเจ้าว่าจั่งซั้นเดะ เต็นท์นั้นน่าจะเป็นเต็นท์อันนั้นหรือเปล่าเต็นท์ขน
ฝนเนาะ
แม่น เต็นท์เราอยู่ฝั่งนี้ล่ะ แต่ว่าถ้ารอกางอีกเต็นท์หนึ่งนี่ เอ้า บ่ทันได้ค่ำปานใดผีหลอกคือออกซั้นเดะ โอ้ มันหมุน อีหวาน อีผีหลอก จับให้แหน่ จ้องโลก โอ๊ย ห่าเหยียบยางมึง <chuckles> โอ๊ย <chuckles> เอ เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อย่าลืมมาพ้อกันค่ะพี่น้อง อยู่วัดจันทรังสี ตำบลนาดี อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายค่ะพี่น้องนะคะ คืนนี้มา
ผิดทาง
ลืมบึมบั่มนำกันค่ะพี่น้องนะคะ จนสอดแจ้ง6 โมงเช้าแจ้งจ่างป่างนะคะ พี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับพ่อ